คือวันนี้เรามาอยู่ในท่ามกลางวันที่สายฝนโปรยปลายเราจะไปออกทริปกันที่เขื่อนอุบลรัตน์อีกแล้วแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้ไปกลับเหมือนทั่วไปเราจะไปค้างคืนกันโอ้ดูครับก็อยู่กับโกแชมป์โกช้างเหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าขอนแก่นบ้านเฮ้าอากาศดีหลายหลายสี่แยกไฟแดงนี้กูออกไม่เคยทันพวกแม่งเลยนะครับผมจอดออกกูจะยกล้อไหมเนี่ยครับคือแบบพวกมันชอบท้าพี่แข่งรถอ่ะน้องๆดูดิ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสายรวมทุกท่านวันนี้พวกผมอีกแล้วสจนวัฒน์หรือ Infinity Bank นะครับคนดูคือวันนี้เรามาอยู่ในท่ามกลางวันที่สายฝนโปรยปลายเราจะไปออกทริปกันที่เขื่อนอุบลรัตน์อีกแล้วแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้ไปกลับเหมือนทั่วไปเราจะไปค้างคืนกัน
เราไปนอนแล้วจ้างเด็กเอ็นมาไว้แล้วนี่พี่
เราจ้างเด็กเอ็นไปแล้วเหรอ หาเรื่องโอ้เมียมึงดูนี่ เมียมึงดูนี่เนี่ย
คลิปพี่เฟรมด้วยมันบอกผมไปตีอะไรบุรีรัมย์
<laughs> อีนมใหญ่ตูดขาวน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมาคนดู <laughs> พูดเล่นนะคนดูก็เดี๋ยวเราจะขี่รถกันแบบว่าคือว่าเราขี่กันชิวๆนะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงพี่ก็แดกอยู่ละ
สัก150ก็พอพี่
โอ้โห150เลยเหรอโอ้โห โอ้ดูครับก็อยู่กับโกแชมป์โกช้างเหมือนเดิมนะครับผม ไงเฮ้ยฝนลินว่ะโอ้โห แม่งเอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ยยกล้อหน้าเฉยเลย เย็ดโดกูก็ยกได้ <laughs> กูยกได้เหี้ยไม่ได้แอคอยู่แล้วอะไรนะคนดูก็ประมาณนั้นออกปั๊มได้เราก็ต้องหวดกันก่อนเลยครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่มีใครไหวคนดูว้า หวดปั๊มได้ก็ออกเอากันเลยนะน้องๆนะครับผมก็ ดูครับตอนนี้ฝนมันอาจจะรินอาจจะโดนกล้องเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พยายามเช็ดให้นะ นั่นแหละเพราะว่า ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าขอนแก่นบ้านเฮ้าอากาศดีหลายหลาย ร่มเย็นบักคักเอาบักนี่ไหมเอาอีกแล้วออกแล้วมันเอาอีกแล้ว มาเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ว้า เหมือนคาจะเลื่อนเลยคนดูเฮ้ยข้างหน้าด่านใช่ไหมนั้นขอแยกส่องกล้องก่อนไม่ใช่แล้วคนดูเฮ้ยตอนนี้รถเราคาร์ลื่นว่ะคนดู รู้สึกเลยมัน อย่างเงี้ยคนดู เรียบร้อยนะครับต้องเปลี่ยน คลัตช์นะครับผมโอ้โหจบละไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรซึ่งพี่แชมป์โดนแดกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็หลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์ทำเยอะกว่าเขาใช่ครับกูทำเยอะกว่าเขากูหนักกว่ามันไอ้เหี้ยนะ57ร่างเดิมเหมือนกันแต่ว่ากูก็แบบใช้ฝาสูบ stage 4ใช้ cam lube ที่เป็น lube จริงของมันเป็น lube รอง <laughs> นะผมก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน lube ให้พวกมันหมดทุกคนแล้วจะให้ lube จริงไปใช้หมดเลยนะครับ lube ที่เราคิดไว้นะเฮ้ย ไอ้ยะ มึงเห็นอะไรไหม แฮ่ด่านตรวจซาด้าโอ้โหจุดตรวจบันเป็ดนะครับ <laughs> ก็ขับขี่ก็พยายาม ระวังดงระวังด่านกันนะครับผมเดี๋ยวจะเสียตังค์กันนะครับ <coughs> โอ้แต่ว่าอากาศเย็นมากเลยคนดู นะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวจะให้แต่ว่าตอนนี้กำลังคิดลูปใหม่อยู่นะครับกำลังคิดมุมใหม่อยู่ว่า เราจะเพิ่มอีกได้ไหมเพราะตอนนี้ของพี่เนี่ยตอนนี้สุดของมันละสตาร์ทเครื่อง run แรกนี่ยากจัดเลยนะครับแต่ถ้าได้ติดแล้วก็ติดเลยนะครับแต่ติดเครื่อง run แรกนี่บอกเลยว่าโอ้โหติดยากมากบางคนบอกวาล์วรั่วหรือเปล่าไม่รั่วนะครับเพราะว่าบ้านพี่มีเครื่องทำฝานะครับพี่สามารถพลิกแพลงเปลี่ยนตัดใบวาล์วได้ตลอดนะครับก็ใบวาล์วพี่ก็มีขายนะใครที่อยากได้ก็ผลิตภัณฑ์ของพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นใบวาล์วหรือว่าเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ LINE @sj1112 นะครับผม LINE แอดนี้มีให้คุณทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบฝาสูบนะครับเสื้อสูบลูกสูบหรือว่าจะเป็นแคมหรือว่าอะไรครับอันไหนที่ยังไม่ได้ลงขายก็ไวๆนี้จะจัดลงให้นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลัง คิดมุมกันอยู่นะครับในเรื่องแคมนะครับว่าจะขายแบบไหนให้น้องๆใช้งานง่ายนะครับบางคนบอกไม่เอาตัวจริงมาขายเลยนะครับผมให้ตัวจริงไปไม่ได้นะครับเพราะถ้าให้ตัวจริงไปน้องๆจะขี่ยากนะครับเพราะมันจะใช้รอบเยอะมากนะครับรถมันจะ power band ค่อนข้างที่จะกว้างแรมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ จัดให้ขี่ง่ายๆกันนะครับ57ก็ยืนมี150นะครับ150บวกอยู่แล้วนะครับที่ทำไปก็150บวกเดี๋ยวมีรถคันหนึ่งเขาจะมา service นะครับเป็นรถของ น้องรถของเพื่อนนะครับรถของเพื่อนเนี่ยเรียกว่าเพื่อนเนี่ยที่นครนายกที่มาทำ57ไปคันนั้นก็แรงแสบดากเหมือนเดิมนะครับสี่แยกไฟแดงนี้กูออกไม่เคยทันพวกแม่งเลยนะครับผม อะไร
ไหลเอาเหรอพี่
ฮะ
ไหลเอาเนาะ
จอดออกกูจะยกล้อไหม
โอ้ ผมไม่ไหวครับ
<coughs> เนี่ยครับคือแบบพวกมันชอบท้าพี่แข่งรถอ่ะน้องๆดูดิแบบเจอไฟแดงไม่ได้จะหวดกับพี่อย่างเดียวเลย ดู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  ดู ดูอะไรอะไร นะก็เดี๋ยวจะ up cam ให้มันละ2คันแล้วก็เดี๋ยว up เป็นฝา stage 4ให้พวกมันด้วยแล้วทีนี้กูก็จะโดนแดกละ
พี่ก็อัพเพิ่มเหมือนเดิมอ่ะ พี่อัพให้พวกผมพี่ก็อัพเพิ่ม
ยังไม่ได้คิดไงว่าจะไปไหนต่อไงไอ้เหี้ย57ร่างเดิมมึงจะทำอะไรได้อีกวะแล้วคนดูกูก็จะปวดหัวเหมือนกันนะครับเพราะมันก็ค่อนข้างที่จะปีดปาสมาร์ทด็อกโอ้โหสาธุแม่นางครับดูแลหนูด้วยนะครับจะขาไปแล้วขากลับนะครับไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรนะครับผมให้กูไปก่อนดิ ไปเว้ยไปเว้ยกูไปแล้วเว้ย ไปแล้วไม่มีใครไหวกับกูแล้ว <laughs> ไม่มีใครไหวป่ะคนดูโอ้โหนี่กูยังไม่ได้ใส่เกียร์4เกียร์5เลยเนี่ยกูอยู่เกียร์3เกียร์4อยู่เลยเนี่ย ใช่ไหมเมื่อกี้อยู่เกียร์3มา <laughs> งงว่ะ มันเหมือนมันคาดเรื่องนะคนดูได้ยินเสียงเมื่อกี้ว่ามันฮ่า มันอยู่เกียร์ไหนวะเมื่อกี้ตรงนี้มันขึ้นเกียร์ไหนวะ ถ้าเกียร์ N นี่คือเกียร์5นะส่วนถ้าเกียร์1นี่คือเกียร์4นะครับผมวันนั้นนะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมมันห้าวขนาดนี้มองอะไรใครวะ ไอ้ช้างมันห้าวน้องๆคือแบบมันไม่ไหวกับพี่อ่ะ มันไม่ไหวกับพี่อ่ะ โอ้ ดูดิครับ พวกเองดูดิดูความห้าวของพวกมันดิพี่ก็งงอ่ะ นะครับก็ขี่รถสนุกสนานนะครับน้องๆพวกนี้มันก็ขี่มันดีนะเอ้ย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  มึงเลี้ยวไปก่อนเลยพี่กูออกได้กูกลัว เดี๋ยวพี่เลี้ยวปาดหน้ากู เดี๋ยวงานยาไป มันเหมือนคาร์ดมันลื่นเลยว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยมันเอากันอีกแล้วโอ้โห พวกมึงนี่ แม่งโอ้ยไอแชมป์โดนว่ะไอแชมป์โดน ไอแชมป์โดนไอช้างว่ะเฮ้ยแชมป์แดกไอแชมป์แดก เฮ้ยตีคู่ไม่ได้แดก เฮ้ยโอ้โห นี่ถ้ากูอยู่ด้วยนี่ไม่มีใครได้ใกล้นะ น้องๆนะ อย่างที่บอกนะ พี่พยายามจะทำของให้มันใช้งานง่ายๆนะเพราะว่าน้องๆจะได้ไล่กันง่ายๆนะไอ้พวกตัวใหญ่ๆได้ขี่กันได้นะอย่าง คันรถเพื่อนนะครับ โอ้โหดูดิมันลากไปกี่โลแล้วนะ อย่างรถเพื่อนนครนายกนะที่ทำไป57นะครับล่าสุดนะครับคนขับน้ำหนัก80กว่ากับ90นะฮะแต่ก็ไม่รู้เขาไปหมอบหรือยังเขายังไม่ได้บอกมาว่าหมอบได้เท่าไหร่หรือได้ไปหมอบได้ยังนะ แต่เอารถมา service ก่อนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับค่ายสจโน1นะหรือสจนัมเบอร์วันนั่นแหละนะครับผม พี่ไม่ได้ act ดูพวกมันรอพี่ว่ะเอง เห็นปะไม่ค่อยอยากหวดหรอก รถพวกเนี้ยรู้ว่ามันไม่ไหวไง เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเกียร์สี่แล้วเกียร์สี่แล้วเกียร์สี่แล้ว ไปเลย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  น้องๆป่าแตกอะ <coughs> รถพวกมันอะล่องประมาณ159 150ปลายนะรถพี่มัน160บวก เดือดเกิดเกิดเกิด โอ้เดี๋ยวก็ฝากก็ได้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่หนึ่งที่กดติดตามเป็นผู้ที่ช่องประจำแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ